รถผมมารถผม
กลับมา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 โอเคกูดูอยู่กูดูอยู่
วิ่งกลับวิ่งกลับ
ตรงไหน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 
กลับไปกลับไปกลับไป
ธนาคารมาเตรียมลงเตรียมลง
ธนาคารนะเขาลงแล้วนะเขาลงนะมึงลงนะตรงนี้ลงนะลง ลงแล้วลงแล้ว ลง นะธนาคาร
ดันมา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 
มันลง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 กูขัดไฟมันอยู่ ไฟมัน
ไม้น้ำหน่อยไม้น้ำหน่อย
เราเล่นหลัง
ไม้น้ำหน่อยเล่นด้วยกันอย่าแยกเล่น
เฮ้ยอย่าไปเยอะกลับมาใกล้ใกล้ธนาคารมึงกลับมาเล่นใกล้ธนาคาร
ด้วยดูเพื่อนด้วย
ดันขึ้นมาดิไว้ไอ้ดันขึ้นมามึงไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยมึงดันขึ้นมาก็มอบ
เอาเพื่อนเราไปเอาเพื่อนเราไปเอาโหลไอ้มาเมาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
จุบจุบ
กระนะพี่กระนะยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยพี่กระนะ
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
สวย เอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิมีด
ไปป๋องไปป๋อง
เข้าไปในธนาคาร
ข้างหลังข้างหลังชุบชุบชุบ
เพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
มึงเอาเพื่อนดิมึงเอาเพื่อนดิ
ปล้นเอง
เออ
ออกไปเล่นเดี๋ยวกูปล้นเองมึงออกไปเล่น
เออสวย
กูปล้นเองเดี๋ยวกูกักศพเอง
กักศพเอง
ชุบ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 
ไปช่วยไปช่วย
มึงชุบเพื่อนมึงชุบโปรแกรม โซลีโซลีไปกลับไปหาเพื่อนโซลี
เอาเพื่อนไปมันเอาเพื่อนไปแยกหน่อยยิง แยกศพพี่มาร์คพี่มาร์คแยกศพมา
แย่งศพแย่งศพแย่งศพกลับไปหาเพื่อนมึงกลับไปเล่นกับเพื่อนกลับไปเล่นกับเพื่อนแย่งศพแล้วกลับไปเล่นกับเพื่อนมึงแย่งศพแล้วกลับไปเล่นกับเพื่อน ไปอะไรมึงพูดมากกว่าไอ้เหี้ย
กักศพในธนาคารกักศพในธนาคาร
ซ้ายไหลมา
อะไรอะไรมึงอะไรกองอะไรมึงอะไรมึง
จันขึ้นมา
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวมึงก็ตายหมดไอ้เหี้ยมึงพูดอะไรไว้ไอ้สัตว์ตายไอ้โง่นี่กูมากูเอามึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยสวยพี่ตรู
ซ้ายธนาคารดันขึ้นมาซ้ายธนาคาร
ดันไปดันไป
เดินชุบหน่อยเก็บเดินชุบหน่อย
มันหมดมันหมด มันหมดมันหมดมันหมด
เดี๋ยวพี่ยิงให้ แย่งมา
ตายตายตายพวกมึงตายไม่ไหวหรอกพวกมึงอะ
ยิงหน่อยยิงหน่อยตรงกลางสี่แยกสี่แยกสี่แยก
มึงจะเอาเพื่อนไปไหนมึงจะเอาไปไหนมึงจะเอาไปไหนมึงจะเอาไปไหน มึงจะเอาไปไหนฮะมึงจะเอาไปไหน
ยิงหน่อยอ่ะเธอเห็นไหม
มึงจะหนีไปไหนฮะ มึงจะหนีไปไหน มึงไม่หนีหรอกมึงหนีไม่ได้เชื่อกู มึงหนีไม่ได้หรอก มึงนอนตายตรงนี้แหละรถระเบิดรถระเบิด <laughs> มึงตายแน่ เฮ้ยมาเอามันตรงนี้ดิมาเอามันตรงนี้ดิ มึงเอามันตรงนี้ดิมึงกลับมาเอามันตรงนี้ดิตัวเดียวมึงเอาดิตามกูมาตามเอาดิ
ฟังกูปืนขึ้นรถให้หมดปืนขึ้นรถให้หมด
มาเนี่ย
มีเยอะปืนขึ้นรถให้หมดเลย
มาเอาศพในธนาคารหน่อยมาศพในธนาคารหน่อยบอกเลย
ธนาคารมีศพเยอะธนาคารมีศพเยอะ
ปืนขึ้นรถให้หมดปืนขึ้นรถให้หมด
ไปติดตีน เข้าไปเอาศพใน
มาศพในธนาคารหน่อย
ตายสวยลุงมาติดตีน มันเหลือน้อยแล้วมันเหลือน้อยแล้วตั้งสติกันตั้งสติกัน เอาไปไหน ไอ้สัส
หมดยังศพหมดยัง
ศพในธนาคารเยอะธนาคารเยอะมาก
เยอะด้านในด้านในเยอะเลยด้านในเยอะเลย
มาศพในธนาคารหน่อย
ใครตายเข้าวอหน่อยใครตายเข้าวอ
มาคาตีนเดี๋ยวนี้ใครที่ว่า
ธนาคารเยอะมากมึงแบลหน่อย
บอกกระจายหน่อย
หมดแล้วมั้งหมดแล้วปะพอยังไม่หมดยังไม่หมดเหลือไอ้ศพนึง
กูฟัง ใครที่ว่าไปเอาศพในธนาคารมา
มายังเหลือ ยังเหลือยังเหลือเหลือเหลืออีกยังเหลืออีก
มาแล้ว สวยสวย
เฮ้ยมึงซ่อมรถด้วยมึงซ่อมรถ
ลุงยูพูดหยุดตัวหยุดตัว
ขอหลังรถแป๊บนึงเร็ว
ด่วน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 
มาแล้ว
เข้าบ้านนะอย่าตกเข้าบ้านนะอย่า
เลยแยกเลยไม่ที่ไหนนะที่บ้านนะคนที่บ้านฟังกูคนเดียวนะถ้าจะห่อ
โซลี่
พี่มามารับแล้วพี่ไม่เป็นไร
หาศพกันนิดช่วยหาศพกัน
เอาแค่ตรงนี้ก็ไหวกูว่าเอาแค่ตรงนี้ไหวนะเอาแค่ตรงนี้ไหวอยู่ ไหวไหวไหวเอาแค่นี้เลยแค่นี้เลยแค่นี้เลย แค่นี้แล้วแค่นี้เลยแค่นี้เลย
มาพร้อมยัง
พร้อมห่อนะเตรียมห่อนะ
1 2ห่อห่อห่อ
อะไรคือหนึ่งสอง
เราเนี่ยไอ้เหี้ยเก็บภาพนี้ไว้ดิ
ประมาณตี 1 7 นาที
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อย่าบัฟศพ
เดิมภาพเดิมเลยภาพเดิมเลย
พี่มาขับบ้านเลยนะ
ตัวพี่ รวย
ดึงอ่ะ ยิงแล้วก็ออกอ่ะยิงก็สองนัดแล้วก็ออก
52แล้วตอนนี้45 คนเนาะ
ฮอมันไปข้างหลัง ให้เราหล่อน เอ้ยกูโดนยิงตกบ้านเอ้ยตะลือตกบ้านโอ้อันนี้ตาทีว่ะ
อย่าแตกตกมากปล่อยเลย
ประตูเปิดแล้วลุงเข้ามาได้
ไม่ กูตกข้างในบ้าน
ระวังพี่มันจะล่วงมัน ตัวเราสูงกว่าที่กัน
ปืนเก็บปืนยิงก็ได้นะเก็บปืนก็ได้นะ
อีกแล้วเอาช็อตกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
เตรียมเข้าแล้วนะบอกเลยขอเซตแล้วนะ
เตรียมตัวเผื่อเขาไม่โฟกัสฆ่านะเขาโฟกัสที่แบบยิงให้พวกมึงล้มแล้วฉกศพออกข้างนอกอะระวังตรงนี้ด้วย
มีถ้าจะเข้ามาชุบได้เยอะอะขอเล่นถือศพคามือนะครับ ถือของคามือนะอย่าลืมนะ
มาเริ่มมาแล้วเบรกเขาหน่อยเลยป่ะเบรกเขาหน่อยป่ะเอาไอ้เบฟ
มันยิงกูมันยิงกู
มันจะฆ่าป่ะถ้าระเบิดแล้วเองซ่อมแบบ
มันยิง มันเข้าแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวทุกคน alert
15คนนะ15 16คนนะ15 16คนเองไหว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 
เจอลุงทีแล้วใคร
มันมาแล้วมันมาแล้วกูอยู่ข้างบนนี่ มันโอ้โหมันยิงมันจะระเบิดแล้ว
ระเบิดแล้วนะระเบิดแล้วนะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว เฮ้ย พิธีถอยออกมา
รู้แล้วรู้แล้ว
ไรประตูไหนไร มันระเบิดประตูผมแล้ววะ
แป๊บนึง
เล่นกันด้วยเข้าทางไหนบอกด้วยนะทางไหนยิงได้เหรอพี่ มุมนี้ยิงได้ปะ
ยิงได้ไอ้เหี้ย
ประตูเราเขาวางระเบิดแล้ว
เสียดายเราไม่มี marksman อ่ะ
เขาเปิดประตูให้ไหม
ไม่ต้องนะครับเปิดเอง
จังหวะดีๆนะถ้าตำรวจเข้ามามึงแบกศพพวกเขาก่อนนะศพห่อแบบถ้าเขาเข้ามาเยอะ
มันน้อยไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เธอมาเตรียมหน่อยรับประตูล่างอ่ะเธอ
เขาจะเข้าชั้นหนึ่งแล้วเธอเดี๋ยว
ระเบิดป่ะลงรถขอระเบิดป่ะ ฮอเตฮอเต
ฟ้ามึงช่วยเล่นตรงนี้ก่อนก็ได้นะ
กูระเบิดแล้ว
นะปีต้อง เขาจะเข้าประตูแรกเขาจะเข้าประตูแรกพี่ประตูหน้าประตูหน้าชั้นแรก
ประตูแรกประตูหน้า
ประตูหน้านะประตูหน้านะประตูหน้านะ
เขาแล้ว
อุ้ย
ไม่อย่าแตกอย่าแตกไม่อยู่
มันเข้าไม่เป็นไร
อย่าเปิดประตู
ไอ้โก้ยเธอ สวยทำอยู่
ดาดฟ้าเยอะมากดาดฟ้าเยอะมากดาดฟ้าเยอะมาก
เฮ้ยมาลงดาดฟ้า
ประตูลงรถระเบิดประตูลงรถระเบิดแตกนะประตูลงรถแตกแล้วพี่ประตูลงรถแตกแล้ว
ลงไปลงยางลงแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีสติตำรวจมันน้อยเราไหว
ตายตำรวจตายหนึ่งไอ้จกตกไปจกตกไปกักไงพี่
เขาหลังพี่เขาส่ง
มาอยู่นี่อยู่นี่กลับไปอยู่
จะส่งเขาหลังพี่
เขาโดดลงเขาโดดลงเขาโดดลง ทางบ้านโดดทางบ้านโดดสนามหญ้าโดนสนามหญ้าโดน
ตาย
ผมส่งเขาบอกเขาบอกไปเขาบอกไป เขาชุบอยู่ เขาเอาศพเขาฉกศพเขาโฟกัส
สนามหญ้าเป็นไงลุง
หน้าบ้านกำลังเข้าไปอีกคน
เฮ้ยมึงขึ้นไปแทงปืนเขาดิ
ขึ้นไปข้างบนหน่อยได้ไหมครับผม
จะหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดมันจะหมดแล้ว
ส่งเข้าไปส่งไปข้างหลังเลยส่งไปข้างหลังเลย
สองคนสอง
ส่งไปข้างหลังเลยแล้วค่อยเข้ามา
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
เป็นคนยิงตาลอยเลยครับ
ข้างบนนี้ ข้างบนมีปืน5คน2นะข้างบนสองตำรวจ2ข้างบนตำรวจปืน5คนเมาดิ
ผมล้มหนึ่งผมล้มหนึ่ง บนเยอะข้างบนเยอะ
เยอะบนเยอะบนเยอะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
ข้างบนสี่คนข้างบนมันช่วยยิงอยู่
กูยิงกูยิงกูยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่
ขอคนดันไปให้เกิดคนเยอะ
ไปให้เกิด
ไปเข้าชุบมาช่วยในบ้านหน่อยหน้าบ้านอ่ะ
เออน้องไม่เล่นในรถหรอ
อย่ายิงอย่ายิง
ตำรวจช่วยศพไปแล้วนะ
กูปวนอยู่กูปวนอยู่ มึงอุ้มศพไปมึงอุ้มศพไป
มันอยู่ข้างบนข้างบนเยอะมึงต้องมาช่วยข้างบนเว้ย
ข้างบนไม่ได้ลุกเลยนะข้างบนไม่ได้ลุกเลย
มึงต้องมาถมข้างบนไม่งั้น
เฮ้ยมันล่วงไปข้างล่างแล้วเฮ้ยยังไม่ล่วง
ตัดเอดีด้วยตัดเอดีด้วย
มือเหนียวจัดตัดเอดีด้วย
อ่ะล่วงเอ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้วเอาดิ
ตายแน่ตอรอไม่หนีตาย
ไว้ให้ตื่นมึงห่อต่อมึงห่อต่อ
เอาได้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 
จะหนีไปไหนตอรอจะหนีไปไหน
ผมช่วยข้างบนอยู่พี่ ดีตำรวจนะเขาเจอเดี๋ยวตัดเอดีตำรวจกันด้วยเว้ย
ยิงตาลอยด้านบนโดนยิง
คอยเล่นลุกพอใหม่ได้ไม่เป็นไร
ไปช่วยหน้าบ้านด้วย
เฮ้ยใครว่างขึ้นมาช่วยข้างบนหน่อยนะ
นี่ยิงพวกกูดีนักนี่กูยิงคืน เดี๋ยวกูยิงคืน
เขาโรยตัวนะเว้ยซ่อมประตูกันยังซ่อมประตูกันยัง
เอารถทับรถทับ
โรยตัวไปคนนึงบนข้างบนหน่อยเอามาหน่อยข้างหน้าบ้านหน้าบ้าน
ตายตอรอตายตาย ตายล้มไปอีกยิงนี่ยิงคนอื่นมันเป็นยังไงมันแค้นนะบอกให้โดนยิงเองบ้างเป็นยังไงคุณตอรอคุณโดนบ้าง
ข้างบนหล่นข้างล่าง
ไม่ได้หรอกมา จะหายไปไหน ไอ้วาเลนมึงตายแน่มึงตายแน่ โอ้
ขบวน
ให้หน่อย
โดนไหมล่ะหนีแล้วขบวนเคลียร์แล้วขบวน
นี่โดนไหมล่ะโดนไหมโดน
ไปสองคน
โดนไหม
หัวกู
แล้ว
ไม่ต้องเหลือมันเกิดเองมันเกิดเอง
ให้มันทรมานนะตายช้าๆเนี่ย
รับซัมเบ้เลยแบบพญานาคเลยเอา
มีดมายาวมีดยาวมา
เขาเกิดเอง10 นาทีเกิดเอง เฮ้ยเอาไปวางไว้ที่อื่นแบบว่า กระจายให้
ไปข้างนอกเลย
มาแล้วเข้ามาแล้วตลอดมาแล้ว
เอารถออกไปครับพี่เล่นปืนข้างนอก
กี่โมงวะ
ออกไม่ได้
เซ็ตนะเซ็ตประจำตำแหน่งครับ
ไม่ต้องออกไปแล้วเจ้อเล่นชั้นหนึ่งเนี่ย
เล่นด่วนๆครับเลิกเล่นใครเล่นอะไรอยู่ก่อน
ไอ้เธอมันต้องเล่นข้างนอก
จะเข้าแล้วนะเขาจะเข้า
ไม่ออกมาเดี๋ยวจบแล้วจะจบแล้ว
ไอ้เธอออกมาแต่ไม่ต้องถือศพนะได้ไหม
ได้พี่
ยิงกูอีกแล้วมึงจะกระทืบกูทำไม
ตำรวจจะเล่นแนวเดิมนะตำรวจจะเล่นแนวเดิมนะ
แลกกันไป
ข้างล่างแล้วนะ
เขาสั่งตลอดลงรถนะ ลงรถจะระวังระเบิดอยู่นะเขาระเบิดแล้ว
ลงรถ
ลงรถลงรถลงรถเตรียมหน้าที่ตัวเองเลยครับ
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ลงรถของน้าจังอ่ะ บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กที่เดิมด่วนบิ๊กโจ๊ก
เขาระเบิด
โอ้โหยิงกูทะ
มา
ระเบิดแล้วเหรอประตูแตกแล้วเหรอ
เขากำลังระเบิด
ทัน
หลอกประตูใหญ่นะเขาจะหลอกประตูใหญ่นะเขาจะหลอกประตูใหญ่แล้วเข้าประตูเล็กนะฟังกู เขาจะหลอกประตูใหญ่เข้าประตูเล็ก
ไม่ได้ยิงหรอกไอ้เหี้ยยิงกูขนาดเนี้ย เออ
เขาระเบิดสองประตูเลยนะข้างล่างอ่ะ
มึงก็ไปยืนกันให้กูสิ
ใจพี่เลยเหรอ
ไม่ใช่ผมครับลุงผมกันตบอยู่ครับลุง
ชั้นล่างคนนึงขอปืนชั้นล่างคนนึง
ล้มแล้วล้มแล้วล้มปั๊มล้ม
เดี๋ยวข้างล่างถ้าไม่ไหวเดี๋ยวจะเรียกนะครับเพราะเขาจะเข้าทางประตูตรงนี้ครับ
ระเบิดแล้ว
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้วตั้งสติสตินะทุกคนนะ
เธออยู่ไหน เธอมายิงตัดเร็ว
อยู่ข้างบ้าน
ประตูเปิดประตูเปิดมาแดกชอบเลย
ตัดเธอต้องเข้ามายิงตัด
ประตูต้องโดดมาอยู่ที่เดิมมาขึ้นไป
ได้
ได้
อีก6 นาที ทีนะครับอีก6 นาที
ไปออกไป
เธอเข้าไปลึกหน่อยเธอ
กูยิงกูยิงกู
เขาวิ่งเครื่องหมดละ
ฝั่งประตูเล็กหมด
เขาวิ่งออกออกออกไปออกไปเข้ามาเข้ามาเข้ามา
สองเยอะวางเขาร้อยตัวนะวางเขาร้อยตัว
เขาลอยตัวมาชั้นสองหมดเลย
อุ้มศพดีอุ้มศพดี
ลงมาแล้วลงมาแล้วตำรวจ
ชั้นสองเยอะ
อุ้มศพดีอุ้มศพดี
ตายไปดิ
เนี่ยข้างล่างเนี่ย
ชุบเอาตรงชุบเอาตรงชุบเอาตรงชุบ
มึงด้วยเอาตัวเข้าไปข้างในได้ปะเธอเข้าไปข้างใน
เฮ้ย เอาเมาไม่ได้
ชุบอย่างนี้ก็ตายดิน้อง
พี่เธอตามมาหน่อยมาหน่อยหน้าประตูหน้าประตู
ชุบลำชุบลำ
มันไม่มีแล้วไหวเธอเข้าไปข้างใน
ไปอยู่
นี่เกาะรัฐบาลมันก็ช่วยเหลือไม่ได้นะครับ
เขาเกิดนะ
ลงไปทิ้งนะกูจะไปฆ่านะไอ้ โต
ยื้อไว้พี่นิก
สบายสบาย
ปิดไปไว้
ไม่มีอะไรให้ปล้นเลยอู้ตลอนี่ทดเด็ดก็ได้อะ
ออกมาข้างหน้าหน่อย
นายออกมาข้างหน้าหน่อยนะ
ข้างหน้าพี่ดันมาเลยทีเดียวลุงหนุ่ยมาลุงหนุ่ยพี่ติ๊กพี่ติ๊กมาพี่ติ๊ก
ตรงหลังบ้านอย่าไปลุมเยอะดันมาข้างหน้าเร็ว
ติ๊กมา ออกมาเลยออกมาเลยออกมาหน้าบ้านเลยไหว
ออกมาหน้าบ้านหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาเลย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  ดูศพด้วยนะมึงดูศพข้างหลังบ้านเลยนะดูศพดีๆนะเว้ยเพื่อนเพื่อนดูศพดีๆนะเพื่อน
ไม่ยิงนะมึงเอามีดไล่ปิดกันนะ
อู้ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบโมเยลชิวชิวไม่คิดอะไร ไม่คิดอะไร
มันก็เหมือนเดิมภาพเดิม
ไม่ไหวแล้ว อาโบจินเยล
ภาพเก่ายังชัดเจน มึงเดิมทุกอย่าง ว้า ตายแน่
สองคนสองคน
ลุงแอมครับปลดล็อกจักรยานให้หน่อย
กู
บอกเลยนะเมื่อกี้พลาดนะซ่อมประตูไม่มีคนเฝ้าเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เฝ้าแล้วแต่เมื่อกี้ผมโดนยิง
คนอื่นที่แบบหน้าที่เล่นในบ้านไหนที่ไม่มีคนกันเลยขึ้นไปเล่นชั้นสองกันหมด
เหลือสี่ตัวไง หมดแล้วหมดแล้ว
เอ้าสลับอาวุธเลยทีนี้ไปพูดบอกเขาโอ้ย เอาเกาะรัฐบาลมันจะสู้มีดประชาชนเหรอครับ เกาะรัฐบาลกูตาย ไอ้เหี้ย เฮ้ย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 
ไงผมอุ้มไปให้ด้วย
โอ้ย ชาร์กไอเวน ยาดมมันคือแก้เครียดของตลอ
กำลังคิดในใจอยู่เลย หนูอยากมีมั่ง
ไม่มี
หนูว่า
ไอ้เชี่ยป่องไอ้ยึดเป็ด
เป็นหน่วยงานหนูอยากมีเงินโบนัสอยากมี
ไม่กี่นาทีก็เออละ
1 นาทีครึ่ง
เฮ้ยรวมกันหลังบ้านเลยว่ายังไงก็จบแล้ว
หน่วยงาน reset ก็เริ่ม
มาถ่ายรูปรวมหลังบ้านนะเว้ย
รวมหน่อยเร็วถ่ายรูปมีคนเข้ามาถ่ายรูปมีคนเข้ามาถ่ายรูป
หนูชอบคนนี้มากเลยหัวหนูโดนเขาบ่อยมาก
ไปถ่ายรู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 ปมาเอาหน่วยงานไว้ดีๆมานี่ไม่ได้มารูปหน่วยงานตรงนี้ก่อน
เขาเพิ่งให้ช็อตพี่วัน
ห่อดิห่อดิตัวนี้ห่อดิห่อ
อีก6 ล้าน
ขอหน่อยขอห่อหน่อยครับ
ไปจะ
ยิ้มห่อให้หอมเลยครับ
ลิศจะพอเลย ไปแล้วเริ่มแล้ว
ไปแล้วครับ
ทำไมมัน
เฮ้ยไปแล้วครับ
ไปแล้วครับไปแล้ว
ยินดีครับทุกคนขอบคุณครับสำหรับประสบการณ์ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เขายังไม่ประกาศเขายังไม่ประกาศ
ประกาศยังไม่ประกาศก็ยังไม่ต้อง
เล่นกี่ล้านพี่
โอ้
เราตกลงไปเลยเดี๋ยวพี่ยู
ใคร3 ล้าน
คุยกับเขาไว้ยังไงดิพี่คุณเกินเลย
ใช่ก็สภายังไม่ประกาศเลยเฮ้ย
อย่าตื่นตูมอย่าตื่นตูมเราก็เล่นไปถ้าสภาไม่ประกาศมันไม่ใช่หน้าที่ของเรา
ใช่สภารับผิดชอบ
ไม่ใช่หน้าที่ของเราเว้ยเขาต้องไปจัดการตัวเขาเองเว้ยเราเล่นไป
มันควรจะเตรียมพร้อมมันรู้มันต้องรู้สถานการณ์อยู่แล้ว
เวฟชุบหน่อย
สภาต้องรับผิดชอบให้เขา
เวฟหน่อย
มันอยู่ที่สภาแล้ว
อุ้มไว้เรากดชุบด้วยนะไปแล้ว
ที่พี่ไปคุยกับเขาไว้ไงว่าแค่สาม
เพิ่มมาอีกหนึ่งครับเกินมันทำไง
อ้าวฉลองอ้าวโช
มันห่อพร้อมกันไง
มันต้องรับผิดชอบมันไม่ใช่หน้าที่เรา
อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส
ไม่เราต้องเล่นครับเราไม่ต้องสนใจว่ามันจะประกาศหรือไม่ประกาศถ้าประกาศแล้วก็เลิก ไม่จบก็เล่นนะครับ ไม่จบก็เล่นครับผม
คนตัวรอก่อนเฮ้ยตอนนี้มันเฮ้ยอะไรวะเนี้ยมันก็ทำตัวอย่างเงี้ยมันก็บ้าบอเผื่อมันจะเหลือ
โอ้จกเลยนะ
น่าจะเลยไปสัก
ไม่เราไม่ต้องตื่นตูมเลยเราก็เล่นไปเรื่อยๆจนเขาประกาศอะแค่นั้นแหละมันจะ อะไรกันไม่ต้องไป เขาไม่เรียกเราอะ
พี่คุยกับเขาไว้ว่าไงบ้าง
แจกเงินให้กับตำรวจสำหรับผู้โชคดีอะมากูล้วงใครแล้วกูเอาเงินยัดตัวปะ เฮ้ยเอางี้
ผมหน่อยลุง
ฮะ
ลุงที่แทนผมหน่อยผมเพื่อผม
นี่สำหรับผู้โชคดีกูจะให้เงิน 5,000 ในนี้
ต้องชุบไปเยอะต้องชุบลืม
ไม่คุย
ก็บอกพี่อยู่เนี่ย
ต้องชุบชุบเลย
อ้าวคนนี้ก็ผู้โชคดีอ่ะผมให้ครับสำหรับเอาครับ
เกินมาเยอะ
ใช่ครับ
ลืมไม่เยอะ
มาเท่าตัว
เอ็มไม่ใช่เหรอ
ไปสภาครับผม
มาใช่ไหม
ออกมาใช่ไหมพี่
ผมสีชมพูว่าผมสีชมพู
ใช่ใช่ใช่พี่
ผมนี่เอง จะไปนอนเหมือนกัน
แล้วกดตมที่เดียวกันได้
F8 กดออกแทบไม่ทัน
เขาตายในตู้อ่ะ
โชคดีที่แบบจะไม่กด enter ไป
พี่หนูทำเขาตาย
ตีสี่อ่ะ
เย็น
ออกมาแน่โดนสภาพมา
เราใจตรงกันเราจะไปที่เดียวกัน
ถูก แต่แรกผมคิดว่าไม่ใช่นะแต่เราวิ่งไปใกล้ๆ
สภาเดี๋ยวมาคุยจบนะครับ ไปเล่น airdrop กันเด้อ เฮ้ยไป airdrop ลูกไหนนี่คอกม้า
ลงคอกม้า
มันแบ่งไปสองไอ้อีกลูกจะมีคนไหม